ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ 16 มกราคม พศ 2566 นั่นเอง ซึ่งทางทีมงานของ King ยนต์นะ ก็จะมีปล่อย 2 คัน ก็น่าจะเป็นพี่ต่าย 1 คันนะครับ เซลเมียว 1 คันก็เป็น 2 คันนั่นเอง ซึ่งเป็นรถรุ่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน รุ่นเดียวกันไม่พอสีเดียวกันด้วยนะสำหรับนะครับ FC ท่านใดที่จะมาดูรถช่วงนี้นะครับ ประตูด้านหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับที่พี่ต่ายกำลังชี้ให้ดูเนี่ยไม่สามารถเข้าได้นะครับ เพราะว่าเขามีการ ทำถนนด้านหน้านะครับ มีการเทปูนใหม่หลังจากที่ทางหลวงก็ทำถนนเสร็จแล้วเราก็ไปต้องไปทำทางเชื่อมต่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับใครจะเข้านะครับ ด้านข้างมันจะมีซอยมันจะมีถนนนะมันจะมีถนนนะด้านข้างโชว์รูมเนี่ยนะครับเราก็เข้าด้านข้างนี่แหละ แล้วก็จะมีประตูด้านหลังที่พี่ต่ายชอบไปถ่ายวิดีโอนั่นแหละเข้าตรงนั้นนะครับ เปิดให้บริการตามปกติอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรถเรากัน ครับแล้วก็จะเป็นรถรุ่นนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะปล่อยในวันนี้นะครับเป็น FC จากสารคามนั่นเองนะครับซึ่งน้องจะเดินทางมารับรถเองนะเพราะว่าโอ๊ยตื่นเต้นอยากรับรถที่โชว์รูมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพอตอนแรกก็ถามแล้วว่าจะให้ไปส่งหรือว่าจะมารับรถเดี๋ยวน้องมารับเองนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะจากสารคามมาบุรีรัมย์แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เซลล์เหมียวจะปล่อยในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับรุ่นรถเดียวกันสีเดียวกัน แต่ไม่แน่ใจว่าของเขาเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาของเราเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้มันก็คือเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 X Series สีเทาแลมโบ้ <laughs> เทาแลมโบ้เทาแลมโบ้นะตัวนี้นะครับราคา 957,000 บาทนั่นเองก็ดาวเริ่มต้นก็อยู่ประมาณสัก 48,000 บาทนะครับแล้วก็ผ่อนเดือนละ 14,400 บาท คุณจะได้มาเลยนะครับสติกเกอร์เท่ๆแบบนี้ตรงฝากระโปรง ด้านหน้านะเป็นไรวันนี้ จะได้มาเลยนะครับสติกเกอร์เท่ๆตรงฝากระโปรงด้านหน้าแล้วก็ X Series ต้องบอกว่าเขามีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดุดันมากๆนะครับด้วยด้านหน้าที่เป็นโลโก้ Isuzu สีดำสีแดงนะครับแล้วก็ตัวเขี้ยวเนี่ยก็จะเป็นสีแดงคือดำตัดแดงนั่นแหละนะครับไฟหน้าได้ไฟหน้าแบบพรีเมียมไปเลยนะไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED มีไฟ Daylight มาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับด้วยความที่ก็เทียบกับเกรด Z แล้วก็ชนกับ ZP ด้วย ตัวไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยจะได้ไฟตัดหมอกแบบ LED ชุดสเกิร์ตนะครับรุ่นนี้จะติดตั้งมาเฉพาะตัว X Series เท่านั้นนะครับให้ความสปอร์ตเติมเต็มความเท่เจียจนับเป็นอย่างยิ่งเลย รุ่นอื่นไม่มีจะมีเฉพาะ X Series เท่านั้นนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยของมันเราไม่ต้องห่วงเลยว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วความปลอดภัยมันจะไม่ครบนะครับ ABS มีมาให้นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับแล้วก็เข็มขัดนิรภัย 3.5 ที่นั่ง มันก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง รุ่นนี้นะครับรัศมีวงเลี้ยวเพียงแค่ 6.1 เมตรเท่านั้นคล่องตัวมากๆ เวลาที่เราขับในเมืองหรือว่าจะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กลายสปอร์ตใหม่เป็นสีโทนดำทั้งหมดเลยตัดด้วยสีแดงด้านในนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวยาง Bridgestone เบอร์ยางของมันเนี่ย 265 60 18 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายยางของเขานั่นเอง ระบบการสะเทือนรุ่นนี้นะครับเขาจะใช้เจ้าตัว coil spring แล้วก็จะมีโช้คอัพแก๊สนะครับเหล็กกันโคลงมีมาให้นะครับ มันจึงทำให้ไม่แปลกใจเลยที่ว่าเจ้าตัว X Series คันนี้มีทั้งความนุ่มแล้วก็ความหนึบแถมยังมีบันไดข้างนะครับให้เราเหยียบเข้าไปในรถได้แบบเท่ๆกันอีกต่างหาก กระจกมองข้างของเขามีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้แถมยังสะดวกสบายนะครับสามารถพับแล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้าได้อีกต่างหาก สัญลักษณ์ของความเป็นพัน X นะครับก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำแดงตัว X นั่นเองนะแล้วก็ใบปัดน้ำฝนรุ่นนี้มาพร้อมใบปัดน้ำฝนแบบ built-in ตัวนี้นะครับติดฟิล์มบานหน้าเรียบร้อยด้านข้างเรียบร้อย กันสาดเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็พร้อมที่จะรับได้เลยนั่นเอง เขาจะมาพร้อมกับกันสัญญาณการขโมยนะครับแล้วก็ตัวมือจับประตูของเขาเนี่ยมันจะมีสวิตช์ที่สามารถกดเปิดประตูได้โดยที่ไม่ต้องใช้รีโมทนั่นเอง จานรองเรียบร้อยชุด sport bar นะครับ FC จากอังกฤษนะครับก็บอกว่าโอ้อยากออก V-Cross แต่ว่าอยากได้ชุดแต่งตัวนี้จังเลยแหมนะครับก็ต้องบอกว่า V-Cross เขาก็มีชุดแต่งของเขาอีกแล้ว มันก็ลงตัวกับเป็นคนละแบบอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยราคามันแพงนะ ใช้ไปก่อนไม่ชอบใจค่อยเปลี่ยนก็แนะนำไปงี้ ตัวนี้ชุด sport bar ตัวนี้จะได้มาเฉพาะเจ้าตัว X Series เท่านั้นนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ไล่ฟ้ามีมาให้กระบะ liner แท้นะครับตัวนี้ก็มาจากโรงงานของ Isuzu กันเลยทีเดียวนะ เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้มันติดมาที่รถเลย แล้วนะครับเขาจะมาพร้อมกับเจ้าตัวดรัมเบรกนะครับ ระบบเบรกด้านหลังของเขาแล้วก็ตัว ก็เรียกว่าตัวเชสซีของมันเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะครับ จึงทำให้เจ้า X Series คันนี้มีความแข็งแรงทนทานแม้จะมีการบรรทุกหนักก็เถอะ ชุดสเกิร์ตคุณได้ด้านหน้าไม่พอนะครับ ด้านท้ายคุณก็มีให้เช่นเดียวกัน แล้วก็มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหลังที่เป็น แหนบนะครับแหนบของมันเนี่ยจะวางไว้บนเพลานะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวยกสูงใช้แหนบ 3 แผ่นใน X Series ยางอะไหล่โอ้โหใหม่มากๆเลยนะครับ เส้นสีนี่ยังอยู่ครบเลยนะครับ3สีนะ4สีไหม <laughs> เขียวเหลืองแดงครบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟท้ายที่ให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆ ด้านในจะมีการรมดำมาให้ X Series รุ่นนี้ใช้ไฟท้ายแบบ LED นะครับ แล้วก็ไฟเบรกแบบ LED ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวกันชนของมันเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ มันมีมาให้จากโรงงานแถมยังได้สติกเกอร์ด้านท้ายนะครับ ตรงฝาเปิดท้ายเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกล้องมองหลังอีกต่างหากนะ โอ้โห เรียกได้ว่าครบจบที่เดียวสำหรับเจ้าตัว X Series คันนี้ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันก่อนดีกว่าไป ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับก็จะเป็นคุณลุงวิโรจน์นั่นเองซึ่งเข้าประตูนี้นะเข้าประตูนี้นะจะมีเจ้าหน้าที่รปภ.นะครับคอยบอกว่าเขาเอารถไปเช็คตรงไหนนะครับเราจะมีรปภ.คอยบอกนะเพราะฉะนั้นประตูหน้าเข้าไม่ได้ช่วงนี้นะเข้าประตูหลังก่อนละกันนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับตัวภายในของเจ้าตัว X Series เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันทำมาแล้วแบบเท่มากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตัวแผงประตูของเขานะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับแผงประตูที่เป็นสีดำแต่ว่าการที่มันมีสีดำเนี่ยมันจะตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับด้านบนมันก็จะมีแดง2แถบตัวดาบด้านข้างของมันก็จะเป็นสีดำเงานะครับหรือว่าดำ piano black นั่นเองที่ใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรมันมีมาให้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ลำโพงของมันเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับที่อยู่ด้านข้างประตูแล้วก็มันมีลำโพงมากสูงสุดถึง8ตัวนะครับแล้วยางปูพื้นนะครับตัวนี้เป็นชุด built-in ทั้งหมดเราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วมันจะมีขอบด้านข้างนะครับที่ไว้สำหรับเก็บสิ่งสกปรกนะครับพวกเศษฝุ่นเศษผงให้อยู่ภายในถาดยางตัวนี้นั่นเองแล้วก็ตัวแอร์ของเขามาพร้อมกับแผงครอบแอร์ที่เป็นสีดำ piano black นะครับมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะแล้วก็ตัวชาร์จแบตเตอรี่เขาก็มีมาให้เช่นเดียวกันที่เห็นเป็นตะขอตัวนี้นะครับเราสามารถเอาของไปแขวนได้นะน้ำหนักสูงสุดที่4กิโลเนี่ยสามารถแขวนได้เลยนะครับมือจับตรงเสากลางนะครับมันก็ไม่พลาดที่จะต้องมีมาให้อีกเช่นเดียวกันนะครับข้อดีของการมีมือจับตัวนี้ช่วยให้ผู้โดยสารเหยียบบันไดแล้วก็จับมือจับเข้ามาภายในห้องโดยสารได้แบบสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนั่นเองมือจับด้านบนหลังคาก็มีมาให้นะครับแถมที่นั่งภายในห้องโดยสารที่เป็นตอนที่2เนี่ย มันยังออกแบบให้มีความกว้างข้อดีของการที่มันมีความกว้างเนี่ยเวลาที่เรานั่งรถไปใช่ไหมเราก็สามารถขยับตัวนะครับเปลี่ยนอิริยาบถในการนั่งได้มันทำให้เราไม่เมื่อยนั่นเองนะครับแถมเบาะของมันเนี่ยยังมาพร้อมกับรูปทรงสปอร์ตเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับหมอนรองศีรษะทั้ง3ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีเข็มขัดนิรภัย3จุดให้ด้วยตัวนี้นะครับที่พี่ต่ายกำลังถ่ายมันก็จะเป็นเจ้าตัวบุนุ่มของเขานั่นเองเอ้าเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารที่เป็นด้านหน้ากันบ้างนะครับในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างนะครับมันก็จะเหมือนกับตัวประตูด้านหลังนั่นแหละนะครับแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่ว่าเฮ้ยเจ้าตัวของฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยเขาสามารถควบคุมได้หมดเลยปรับกระจกไฟฟ้านะครับพับกระจกนะครับล็อกประตูหรือว่าควบคุมกระจกทั้ง4บานเขาก็สามารถทำได้ตัวเบาะเนี่ยมาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะที่มีความสปอร์ตนะครับมีสัญลักษณ์ของความเป็น 1000X ให้นะครับ X Series ตัวนี้ของ 2023 มีเทคโนโลยี Coolmax ให้แล้วนะครับทำให้มันไม่เก็บความร้อนนั่นเองแล้วก็เบาะของมันมีเทคโนโลยีที่ใช้สำหรับดูดซับแรงสั่นสะเทือนด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ <laughs> จะบอกว่ามันดูดซับแรงสั่นสะเทือนนะมันไม่ได้ดูดซับกลิ่นใครตดเนี่ยได้กลิ่นเหมือนเดิมนะบอกให้ <laughs> โอ้คิดได้ไหมว่าจะกล้าพูดตัวเบาะของมันเนี่ยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับแล้วก็เวลาที่ใครจะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ก็เติมตรงนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับน้ำมันเติมได้ทั้งหมดเลยที่เป็นดีเซลนะครับเติมได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ B0 ถึง B20 เอาทีนี้พวงมาลัยนะมาพร้อมกับพวงมาลัยที่มีรูปร่างที่มีความสปอร์ตนะครับประดุจรถแข่งเลยทีเดียวเป็นพวงมาลัย 3 ก้านแบบ multifunction หุ้มด้วยหนังนั่นเอง cruise control เขาก็มีมาให้นะครับไม่เมื่อยเท้าเวลาที่เราต้องขับรถไปเวลานานๆสปอร์ตสุดๆด้วยโลโก้ของ Isuzu ที่เป็นสีแดงนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เห็นมันเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนมีความปลอดภัยอีกด้วยมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับ ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับเขาก็จะมีการบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีแดงอ่ะมาดูเนี่ยเราก็ถือว่าโอ้โหมันมีความล้ำสมัยสุดๆเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าสมกับที่เป็นเบอร์หนึ่งของปิกอัพปีนี้จริงๆนะปีที่แล้วนะยอดขนำระบบความบันเทิงจอ 7 นิ้วกล้องมองหลังแอร์นะครับ แอร์ตัวนี้ก็ออกแบบให้มีความหรูหราใช้งานง่ายส่วนเกียร์เนี่ยคุณสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเกียร์ธรรมดาแต่คันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแผนผังของเกียร์เห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็หรูหราด้วยฐานของเกียร์ที่มันเป็นสีดำ piano black แล้วก็มีบุนุ่มมีต่างหากกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจอัจฉริยะมาพร้อมกับเจ้าตัวปุ่ม push start เวลาที่สตาร์ทเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็กดตัวนี้แค่นั้นเองเอาไปดูโอ้เอาอันนี้ก็ช่วยให้เราลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับมือจับตรงเสาประตู แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร คุณเชื่อไหมว่ารถคันที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเขาเสียภาษีเพียงแค่ 2,495 บาทเท่านั้นเอง โอ้ คุ้มแล้วคุ้มจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าอ่ะสุดแล้วสำหรับเจ้าตัวเทาแลมโบคันนี้ ไปหากินกาแฟกับผู้สูงอายุก่อนนะครับ ตอนนี้ 7:20 แล้วขอให้ FC ทุกท่านนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ